ไปร่วมกันคัดค้านการกำหนดแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน อันใหม่กันเถอะครับ บริเวณแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยมันมีคดีความที่เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนกับสปก.อยู่ แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมีการลุกล้ำป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคอนบุรี ป่าดินสอ ป่าแก่งใหญ่ ป่าเขาสโตน ป่าสงวนแห่งชาติต่างๆมากมายไปหมด ซึ่งในบริเวณดังกล่าวนั้น มันมีกรณีพิพาทที่อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีของนายทุนและผู้ครอบครองใหม่จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์รวมไปแล้วเนี่ยเป็นคดีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าไร่ คำถามคือว่าถ้าทำพระราชกฤษฎีกาให้มีการกำหนดแนวลักษณะแบบนี้ครับ มันจะมีการกระทำที่อาจจะเป็นการจัดสรรที่ดินไปให้กับกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่เกษตรกรและมีความสงสัยว่าจะมีการเปลี่ยนมือเพื่อสร้างโรงแรม รีสอร์ท บ้านพักตากอากาศ และทำให้พื้นที่ป่ากลายเป็นพื้นที่คน เราไปคัดค้านกันนะครับ
แทนทองราสามาปรับใช้ สอดส่องปัญหาหาทางแก้ไข พัฒนาด้วยใจจำไว้เพื่อพ้องชน